สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเปิดกล่องบล็อก Oslika ตัวสีเทาดำนะครับ บล็อกไฟฟ้าไร้สายนะครับ นี่นะครับ ของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ เปิดกล่องกระดาษมาก็จะเจอกล่องสีดำนี่นะครับ คู่มือการใช้นะครับ บล็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปรงถ่าน ระบบมอเตอร์ brushless นะครับ อันนี้ครับ ภายในกล่องดำก็จะ ให้แบตเตอรี่ ไอออนลิเธียมมา2ก้อนนะครับ แล้วก็ แท่นชาร์จ แบต1ตัวนะครับ ก็สายสะพายนะครับ เวลา ใช้งานในที่ สูงหรือว่าที่ต้องใช้งานยาวๆอะไรเงี้ยครับผมจะต้องใช้ตัวนี้ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าได้ครับผม ครับก็มีหัว สว่าน1ตัว ก็มีจำปาขันหัวสว่าน1ชิ้นครับ ก็มีตัวน็อตล็อกหัวสว่านอีกทีนะครับ ตัวนี้หน้าประกอบเข้าตัวนี้นะครับ ก็มีบล็อก ยาวนะครับเบอร์ นี่ครับเบอร์21นะครับ นะครับ อีก1ตัวครับ นี่ครับเจ้าตัว บล็อก แบตไร้สายครับ Oslika ตัวสีเทาดำนะครับ ตัวนี้จะ เป็นตัวใหม่กว่าตัวเหลืองนะครับ นี่ครับ ข้อมูลแรงบิดที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เคลมมา รูปลักษณ์รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสวยงามแข็งแรงดีนะครับ เรามาลองประกอบแบตให้ดูนะครับ แบตเราก็สไลด์เข้ากับ ตัวบล็อกได้เลยนะครับ ไฟติดหนึ่งที อันนี้คือตัวปรับซ้ายขวานะครับเข้าออก นี่ครับ ตัวนี้เรา สามารถปรับได้นะครับ อันนี้เป็น ระบบ คือการน็อต ร่วงหรือการน็อตตก การน็อตขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเรากดไว้มันจะ ตัดเองอัตโนมัติครับเนี่ยครับ ฟึด ฟึด นี่ครับมีไฟ ถ้าเราต้องการจะยิงยาว เราก็ปรับตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ ปรับให้ปุ่มหายไปนะครับที่เราก็ กดแชร์ได้แล้วครับนี่ครับ บางคน มาถ้ายังไม่ปรับก็จะงงครับว่าบล็อกเป็นไรยิงแล้วนี่ครับอันนี้คือเราปรับ ออโต้ยาวได้แล้วครับนี่ ครับคือก็จะยิงค้างแล้วแต่เราจะปล่อยเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ที่มันกันก็คือกันน็อตร่วงกันอะไรเงี้ยครับในที่สูงบางที เรายิงเพลินไปเงี้ยครับน็อตมันก็ อาจจะคายแล้วร่วงลงไป ทำให้ลำบากการทำงานได้ครับ นี่ครับ ใครสนใจนี่ครับ ตรง กระทัดรัดดีนะครับ เดี๋ยวต้องไปลอง เทสกับน็อตอีกทีนะครับ อันนี้ ผมเปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับว่าข้างในมันได้อะไรมาบ้างอันนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ 1,700 นะครับรวมส่งก็ผมซื้อมาราคา 1,760 กว่าบาทนึงไงเนี่ยครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ลองหาสั่งดูนะครับ คือที่อยากลองมันเป็นระบบ มอเตอร์ ไร้แปรงถ่านด้วยนะครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบชุดหัวสว่านดู